เหมือนกันครับพานทอง นี่เขาเข็นกระดานหาหอยแครงกันนะครับ พอมันโยกมันก็ล็อกไม่อยู่
ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอก แต่จงสู้ต่อไป เหนื่อยก็แค่พัก ท้อได้แต่อย่าถอย เดินช้า ดีกว่าไม่เดินเลย
อืมเต็มถนนเลย
กลางเต็นท์เลย
อืม อืม เออ
อ้าว
อืม
นี
เออ่แม่
ออกจากวัดทศเราก็มาต่อพานทองเลยครับ
เขา หน้าเขาวอก
เล่นเหมือนกันครับพานทอง
อืม กำลังกางเต็นท์กันกลางร่มมั้ง
น่าจะ บ่ายๆนะเยอะ
อืม
ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่
อืม
วันนี้ก็พรุ่งนี้อ่ะ
เออ
2 วัน ก็เริ่มกางเต็นท์แล้วเนี่ย
อืม
เออจะเป็นพวกนี้ไว้
อืม
น่าจะพรุ่งนี้ วันนี้คงไม่ใช่อ่ะ เพราะเพิ่งจะกางเต็นท์นะ
อืม
ตั้ง
น้อง <laughs> ตัวน้อย
อืม ไอ้หนูเอ้ยระวังรถนะลูก
อืมอืม อืม
นี่ตั้งเวทีนี่
อืม
เวทีอยู่นี่
นี่ เวทีอยู่นี่พรุ่งนี้
เวทีกลาง
กลางอยู่นี่
ลุยกันเลย
นี่แหละสงสัยจะเป็นพวกนี้ว่า
อืม อืม
นี่
น่าจะพรุ่งนี้
อืม
ในพรุ่งนี้ก็บ่ายนี่แหละ โอ้ยอ้วนเอ้ยลูก
ไหนวะ
มาไอ้นี่ไง
อืม
สไลเดอร์ที่มันชอบนะ น่าจะวิ่งรถทางเดียว
อืม
หรือไม่ก็ให้คนเดินเข้าอย่างเดียว
อืม
เออ
ตรงๆน่าจะให้คนเดินเข้าอย่างเดียวแหละเพราะ
ใส่
มีหลายเวทีนะครับที่กำลังกางเต็นท์อยู่อะไรอยู่
ไม่ให้ ตรงไหน อืม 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 เออพรุ่งนี้ไปรับไปอ้วนมาเที่ยวเอ้ย
โน่นโน่นสไลเดอร์เล่นนึกอยู่นู่นไปไว้นู่น
อืมไดเดอร์อยู่นู่นเออ
กำลังเล่นกันอยู่นู่น
อืมฝั่งนี้ก็มีนี่มีควายด้วย คืนเย็นนี้หรือเปล่า
ถ้าเย็นนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เย็นไม่ใช่
น่าจะช่วงบ่ายนี้แหละ
ช่วงบ่ายนี้แหละ
อืม ก็ปิดหมดเลยแหละ ให้รถวิ่งรอบนอก
แล้ว
ให้แต่คนเดินแล้วก็พวกรถนงรถน้ำแค่นั้นเนี่ย
นี่ตกไอ้รถเครื่องเสียงก่อน
เพราะเขาตั้งเต็มหมดเลยดูที่น่ะเห็นไหมล่ะ
นี่รถเครื่องเสียงก่อน
อืม
รถเครื่องแห่
รถเครื่องเสียง
ไม่มี ก็แหม เอาน้ำให้เด็กเล่นเนี่ยน่าเอาไอ้อ้วนมาเล่นด้วยเฮ้ย
อืม
อืม
แม่ว่าบอลลูนใหญ่ใส่น้ำ
หมดโอกาสแล้วล่ะอ้วน
อืม อืม
นี่
ดูที่เนี่ยโอ้ย
เนี่ยชอบคันเนี้ย
เออ
เส้นพานทองตลาดพานทองนะครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าถึงไหน
เขาปิดกันถึงไฟแดงอะแหละ
เออ ไม่ใช่
อืม
มันขั้นกลางแกขายขนาดนี้
กันหมดนั่นเออข้างทางเต็มไปหมด
นู่นเลยยันไฟแดง
เออ เอาแค่วนนี่เพราะรถวิ่งออกทางโน้น
นี่เครื่องเสียงคันนี้
อืมรถบัส
มา
สองคันเลยเดี๋ยวมันนั้นหน้าจอด อืม
ลือชา
แค่ไฟแดงเนี่ยตู้เป็นจุดๆอืม
ใช่ นี่แล้ววงเวียนนู่นยันไฟแดง
อืม
โอ้โหปีนี้นี่
จัดทุกพื้นที่
ปานทองนี่จัดเว้ย
อืม
ทุกปีปานทองไม่จัด
เออปีนี้ว่าจัด
นี่เวทีสามเวทีนี้แล้ว
อืม อืม อืม
มากลางการกันเว้ย
อืม
สงสัยพวกอบต
อืม
นายกเทศมนตรี
เออ
อำเภอปานทองปรึกษาหารือกันทำนะ
อืม เออ
เขาว่ามันแห้งแล้งแล้วตอนนี้ มันไม่มีน้ำเล่นกันเนี่ยข้างบน
นี่ดูสิเนี่ย
ดูดิดูดิดูดิ
นี่
ยังไม่มีตังค์ซื้อดอกครบ น
เนี่ย
โอู้
น่ะ
ยแม่งไปยันก็มุ่นเลย
อืม
ปีนี้อำเภอปานทองจัดใหญ่เว้ย
อืม อืม
แม่ใส่ขากันสั่นดีกว่าปะ เอาอันนี้ใส่
อืม
มันก็ยังสะสม
ก็ไฟแดงอยู่ก็ใส่สิใส่เป็นนี่จะได้ใจเนี่ย
ถ่ายเอาเฉพาะเป็นจุดๆอ๋อ ไม่ต้องถ่ายซะยาวหรอกเครื่องนี้มัน เดี๋ยวก็เต็มหน่อยเดียวเนี่ย
มานี่แล้ว นี่เพื่อนเลย ไอ้อ้วนมาครับปูจอดปูจอด แล้วเขาถึงไม่ไป บางคันนี้
พอคือแม่ภาพกระโดดนะแม่กดไม่เป็นกระโดด แล้วก็กดปุ่มเดียว ปุ่มนี่
แล้วนั่นน่ะ
เนี่ยถ้าคืนนั้นมานะแม่ก็ได้ถ่าย พามาเลาะดูเขาเล่นสงกรานต์
มีอะไร
อย่างแงนจัด
มีอะไรแล้ว
มี กดเอากด พามาเลาะเขาดูเล่นน้ำนะครับ
ทุเรียนลูกใหญ่ใหญ่ โอ้ยสนุกสละมาลี อืม
อยากขึ้นไปทางจันทร์ ทางสัตหีบว่ะเรายังไม่ได้ไป ปิดครับ เดี๋ยวค่อยไปหาถ่ายเดี๋ยว เปิดกระจกถ่ายนะ ถ่าย <laughs> น้ำทะเลเห็นป่ะ มันโยกเนี่ย เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นดีกว่าแม่เอาขึ้น แม่ประคองมันไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวพาไปจอด
อืม อืม อืม
กาแฟโบราณ ลงว่า จะกินอะไร พามาดูทะเลน้ำแห้งครับ พามายืนดูปูครับนู่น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  ดูเขาหาหอยแครงครับผม นี่เขาเข็นกระดานหาหอยแครงกันนะครับ เห็นยังเห็นเขาเข็นหอยยัง
อืม
หอยแครง
โห
นั่นแหละเขาเข็นอย่างนั้นน่ะ
อ่ะไปดูอันนู้นมีอะไรบ้าง
เวลาน้ำลงนะครับมองไม่เห็นตัวปูหรอกนู่นสะพานไปถึงนู่นแล้วครับ สุดลูกหูลูกตา ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปงานวัดเสร็จนะครับ ก็ พาพี่ชายเขามาส่งที่บางแสนเสร็จ ผมก็พามาเลาะดู ที่สะพานนะครับสะพานเลาะชายทะเลนะครับ วันนี้น้ำลดนะครับปูเต็มเลย แล้วก็มาเจอ คนที่เขากำลังหาหอยแครงอยู่หอยแครงครับเข็นกระดานนะครับ สมัยก่อนผมก็ เคยมาเข็นอยู่เข็นกระดาน หาหอยแครงเนี่ยครับล้วงเอาล้วงเอา มันจะมีพื้นที่เหลืออยู่แค่ตรงนี้แหละครับฝั่งนี้ที่ เข็นหาหอยแครงได้ แต่วันนี้น้ำลงเยอะนะครับ ลงไปนู่นเลยแห้งไปนู่นครับ ลงไปเยอะ เยอะมากเลยน้ำนี่ลง ผู้สุดลูกหูลูกตาเลยครับ เดี๋ยวไปให้ดูครับ นู่นครับ ลงไปสุดลูกหูลูกตาเลยน้ำมันนะ มองเห็นพื้นที่ตรงที่เขาหาหอยแครงเนี่ยครับ เป็นสะพานเลาะชายทะเลนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็เลาะหาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆครับผม ก็อาจจะลงช้าบ้างนะครับคลิป เพราะว่า ลงไม่ทันจริงๆครับ บางคืนกลับมาตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยครับ เช้าก็ออกแต่เช้าช่วงนี้ ก็พอดีช่วงนี้ว่างครับ ก็ออกหาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ลงคลิปช้าก็ อย่าบ่นกันนะครับ เพราะว่า กลับตีหนึ่งตีสองครับผมไม่รู้จะตัดคลิปทันไหม เช้าก็ออก ตีสี่ตีห้าครับ ไปทั่วเลยครับตอนนี้ เอาครับผม เท่านี้ก่อน พอมันโยกมันก็ล็อกไม่อยู่ พามาเที่ยวเลาะสะพาน เลาะชายทะเลนะครับ เป็นสะพาน เลาะชายทะเล ก็เป็นทั้งที่ท่องเที่ยวทั้งที่ ถนน เลี่ยงเมืองนะครับ ก็ ใครไม่อยากเจอรถติดอะไรก็เลี่ยงออกมาเส้นนี้ มันก็ไม่มีอะไรให้ชมนะครับเลาะชายทะเล แล้วผมจะพาดูนะครับ เลาะไปถึงไหน มันก็มีที่จอดให้นะครับ พักผ่อนอะไรได้ ก็มีของขายของอะไรอยู่เราหิวเราอะไรก็ จอดซื้อได้นะครับ ตอนนี้น้ำมันลงนะครับ อีกสักพักก็ตกก็ขึ้นแล้วน้ำกำลังขึ้น ผมจะพาวิ่งจนสุดสะพานเลยนะครับ เรื่องสงกรานต์ส่วนสงกรานต์เขาก็ ไปเล่นกันอยู่นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีก่อพระเจดีย์ทรายที่ บางแสนนะครับ ผมจะพาไปให้สุดเลยวันนี้ แวะถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะครับที่เนี่ย แล้วก็มีที่ให้พักรถพักอะไร แต่ตอนนี้ จะมาจอดกันบนนี้ก็ถ้าไม่มีร่มหน้าร้อนนี่ร้อนนะครับ ก็ใครจะมาแวะชมวิวชมอะไรก็เตรียมร่มมาด้วย หันไปทางทะเล นู่นถ่ายตรงหน้า ก็มีพื้นที่ให้เราขี่จักรยานได้นะครับ พื้นที่สีเขียวๆครับ เอาจักรยานมาขี่ได้นะครับ ออกกำลังกายดูเลาะชมวิวชมอะไร สำหรับคนที่ชอบนะครับ แนะนำ ก็สะพานเส้นนี้เลยครับ ออกกำลังกายได้ ขี่จักรยานได้นะครับ เอารถจอดไว้ข้างล่างแล้วก็ขี่จักรยานเอา เดี๋ยวก็จะสุดแล้วนะครับเนี่ย ข้างหน้าเราก็จะสุดสะพานแล้ว ก็ตรงไปก็ เป็นถนนหลักเลยนะครับ ตรงออกไปข้างหน้าเราก็เป็นถนนสุขุมวิทแล้ว เลี้ยวขวาเราก็กลับไปขึ้นสะพานใหม่นะครับ ก็ไปออกทางนู้นได้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปออกถนนสุขุมวิทได้ ตรงไปก็ไปออกถนนสุขุมวิทได้นะครับ ผมให้ชมเท่านี้นะครับ